ถ้าคุณผู้ชมไปดูไฮไลท์ จังหวะการยิง มันต้องแบบมีความมั่นใจ ผมเชื่อว่ามั่นใจกว่าอันโตนี่ นึกออกไหม
เปรียบเทียบ
คือแบบล็อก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 ใส่ด้วยขวาฮะ
ใส่ใส่ใส่หน้า
ล็อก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 ใส่ด้วยซ้าย
อืม
คมกริบ
ไม่แปลกใจเลยนะ นักฟุตบอลพวกดาวรุ่งพวกเนี้ยอยู่กับโค้ชที่เก่งเนี่ย
คมกริบ คมกริบเลย อ่า
เป็นแบบนี้ทั้งนั้น
มั่นใจนะ มั่นใจมากคือจังหวะลูกแรกถ้าคุณผู้ชมไปดูไฮไลท์คุณจะเห็นว่าล็อกหนึ่งยังไม่ยิงล็อกสองยังไม่ยิงแล้วก็ล็อกอีกทีแล้วก็ซัดด้วยขวาแล้วก็เข้าแบบ
<laughs> อืม อืม
ผู้รักษาประตูรับไม่ได้อะ
ใช่ฮะ
มันสุดยอดตรงนี้นะ
เออ มันยิงเกินเด็กอะ
เออมันสุดยอดแหละแล้วเด็กนิ่งมากแล้วได้ลงเล่นเป็นนัดแรกในเกมใหญ่อย่างยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกอะ
นิ่งมาก ใช่
สุดยอดไหม
อืม
อู้นะครับผม
อ่ะพูดแฮมิลตันหน่อยละกันที่มันเป็นถือว่าเป็นหนึ่งในแรงบันดาลใจนะครับเผื่อว่าน้องๆหนูๆเนี่ยใครตอนนี้ที่อยู่ในเส้นทางที่แบบกำลังอยากจะเอ้ยไปติดทีมโรงเรียน
อืม อ่า อ่า
หรือว่าไป สู่ ในอนาคตแบบนี้นะฮะ
หน้าตาน่ารักดี <laughs>
ผู้ชายคนนี้นะครับ ไมก้าแฮมิลตันนะฮะ
ครับ
เขามาจากการเป็นเด็กเก็บบอลนะฮะ
ฮะ
มาซึ่งมันก็เยอะมากนะครับเป็นบอลบอยอะฮะ
เออ
มันจะมีภาพมาเลยนะครับก็คือ บอลบอยพวกเนี้ยหรือว่าคนเด็กเก็บบอลนะครับผู้จัดการทีมอ่ะให้ความสำคัญอยู่แล้วเพราะเขามองว่ามันจะเป็นโอกาสเป็น motivation ในอนาคตได้
ได้ซึมซับบรรยากาศอยู่ตลอดเวลา
เออ ใช่ฮะแล้วเขาเองเนี่ยเคยคุยกับเป๊ป กัวร์ดิโอล่ามาด้วยนะ มีภาพที่เป๊ปเดินเข้าไปคุยตอนที่เป็นคนเก็บบอลเลยนะ
เด็กเก็บบอลเหรอ
เออช่วงนั้นอ่ะ
ละ
เออแล้วสุดท้ายเนี่ยกลายมาเป็น หนึ่งในคนที่เล่นในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก
เออมันก็สุดยอดนะพอแค่แค่เล่าแบบนี้มันก็แบบรู้สึกขนลุกนะ
โอ้โหเหลือเชื่อจริงนะฮะ ใช่เพราะฉะนั้นน้องๆใช่ที่อยู่ในเส้นทางนะอย่าเพิ่งยอมแพ้นะครับ
มันกลายเป็นแรงบันดาลใจได้นะ อืม
นะเรามีตัวอย่างมากมายที่สามารถขึ้นมาได้ถ้าในคนไทยก็มองชนาธิปสรงกระสินธ์ก็ได้
อ่าเอกนิษฐ์เดี๋ยวเอกนิษฐ์ที่เรากำลังจะคุยอ่ะ
อืม อ่ะเอกนิษฐ์เดี๋ยวเรามาเล่าให้ฟังนี่ก็สุดยอดมาก
เออเอกนิษฐ์คู่พี่น้องนี่ก็นี่ก็แบบ แบบเป็นเด็กที่แบบ ตามเชียร์ตามอะไรอยู่นะ
ใช่ครับ
นะ
อ่ะแมนซิตี้ก็
โอ้สุดยอด
ชนะรวดทุกนัดแล้วก็เข้าสู่รอบต่อไปอยู่ในเส้นทางของการป้องกันแชมป์
ใช่ เออนี่ ผมมาทำการบ้านมานะครับผมแมนซิตี้นี่กลายเป็นทีมแรกจากอังกฤษที่ชนะ
ครับ
ยู ซี แอล แปดนัดรวดครับคุณผู้ชม
แปดนัดนับแต่นัดแต่ไหน
สุดยอดจริงๆนะครับผมก็ต่อเนื่องต่อเนื่องมาจากน่าจะฤดูกาลที่แล้ว
นัดแต่ไหนสองวะ ต่อจาก อ๋อ
น่าจะฤดูกาลที่แล้วแซงสถิติเดิมของลิเวอร์พูลที่ชนะเจ็ดนัดรวดในฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง ไปเรียบร้อยแล้วครับคุณผู้ชม
อื ม ยอดเยี่ยม
ยอดจริง
ทีมนิ่งมาก